สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้มี Enfield Himalayan นะครับ มานำเสนอ 1 คันครับผม รถปี 2018 นะครับ ยางใหม่ปี 20 ครับ รถสวยไม่มีอุบัติเหตุหนักนะครับ กุญแจ 2 ดอกครบครับ มาอยู่ที่ 9,000ไหล9,000 นิดๆนะครับ 9,700 กิโลนะครับ เรือนไมล์เซ็นเซอร์ต่างๆ วัดรอบ น้ำมันเครื่องยนต์ เชื้อเพลิง เข็มทิศใช้งานได้ครบนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงกันดูครับ ยางใหม่เลยครับ ตัวรถก็พร้อมใช้งานนะครับ เอาไปเติมน้ำมันขี่อย่างเดียวครับ ภาษีปีหน้าเลยครับ 66 ครับ จะส่งได้ทั่วประเทศนะครับ มีเก็บปลายทางครับ พี่ๆคนไหนสนใจ ลองดูคันนี้ครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม